โอเค
อ๋อโกแก่โกแก่บาซาบิ
หนึ่งสองสามโอเค
เอาเอาวาซาบิเฮ็ดเฮ็ดเอา กินมา สบายดีน้องวันนี้แม่นเฮา สบายดีวันนี้เฮาอะไร ได้ ป้ามืออีกแล้ว อ่าแม่นเฮาเลยกลับมาจากหลวงพระบางลงเมื่อเวียงจันทน์นะเนาะ อ่าหลังจากทัวร์อะไรประมาณหมสามวันเนาะอยู่กับเมืองหลวงพระบาง แม่นพวกเฮาเดินทางมาทางภูเกาลักเส้นทางนี้เป็นโคตรเขียว เดี๋ยวจะสิท้ายเบิ่งวิวเนาะอ่ามีก็ผ่านมาหลายบอลแน่แหละวิวงามๆมันก็ผ่านมาหลายบอลแน่แหละว่าก็บ่ได้ถ่ายเบิ่ง แต่ว่ามันสิมีจุดอ่าแลนด์มาร์คมันเป็นภูเกาลักขนาดเส้นทะเลหมอกนะ ถ้าเป็นยามฝนบ่หรือว่ายามหนาวนี่แม่นเฮาสิอันนั้น
เออ
เห็นเห็นทะเลหมอก เฮาจะสิถ่ายทางให้เบิ่งเนาะไปเล็กๆน้อยๆไปให้เบิ่งไปนำกันว่าวิวงามส่ำใดหยังเนาะของบ้านเฮา
Okay.
ปินเบิ่งเลยปินเบิ่งเลย เห็นบ่ภู มันสีทางสั้นเลยเนาะแต่มันเป็นภูแบบคืออยู่ อ่าเห็นแบบคืออยู่ต่างประเทศแบบคือประเทศ ไอร์แลนด์เนี่ยผมเนาะ ผมเทียบไปไกลน้อยนึงเนาะว่ามันก็คล้ายกัน
ก็อยู่ต่างประเทศเลยเนาะ
แม่นเพราะว่ามันเป็นภูหินอยู่นี่มันเป็นภูหิน
น่ะน้อย โอ้โหทั้งหนาต้อง
มันเป็นภูหิน
ตายหูบ่เนี่ย
งามงามงาม
พี่น้องเอ้ยพี่น้อง
<laughs> มัน
ของป้าเอ้ย
นี่แม่นเขาถ่ายตามทางให้เบิ่งก่อนใส่เวลาถ่าย
อะ ใส่ โลนนั่นน่ะทายก็สิคักแล้ว
งามแล้วใส่โดรนถ่าย
อ๋อ แบบขึ้นไปเทิงน้อยหนึงเดี๋ยวก็ ใส่โลนทายอยู่เทิง
พรีเวดดิ้งต้องมาถ่ายแบบนี้เลย
อ๋อพูดนี่แหละจับ
บนนี้แล้วมันมีไฟถ่ายเนาะพีไปดิมาถ่ายแหละอยู่นี่ที่บอกคือผู้สิ
อ่า แบบเขาขึ้นไป
บอกมันต้องยามฝนแน่น้อยหนึ่งนี่คือ
เดี๋ยวมันขึ้นเนาะ
เห็นว่าหญ้ามันสีเขียวงาม
ดอกงานก็งามอยู่ในพรีเวดดิ้ง
อืมลองหญ้าให้หน่อยก็งาม
นี่นี่นี่เดี๋ยวดองยาขาวๆ
เห็นเนาะเฮาก็ย่างเลาะแอมนี่ให้เบิ่งเนาะ วิวอยู่บ่อนทางภูเกาลักทางเฮาไปผ่านภูเกาลักแล้วเฮายังสิได้ไปภูเกาลักอีกเนาะมันสิเป็นทะเลหมอกแต่ว่าโชคดี มันก็สิมีทะเลหมอกให้เบิ่งถ้า ก็โชคดีก็สิยากอยู่ดอกยามนี้เพราะว่ามันอ่ามันเป็นยามร้อนนะมันบ่แม่นยามหนาว แต่ว่าอากาศอยู่นี่เย็นประมาณอยู่ประมาณหม้องยี่สิบห้าองศา
Okay.
เย็นเย็นถือว่าแลสิเป่งๆอยู่แต่ว่าก็มันก็บ่ร้อนนะเห็นว่าวิวสิปีนอ้อมให้เบิ่งวิวทางอ้อมข้าง ผู้มีแต่ภูอ้อมเลยนะอยู่นี่เป็นเบื้องแล้วก็เป็นภูอ้อมเลย เห็นบ่ งามเลยพี่น้อง งามอีหลีแต่เป็นสิเป็นช่วงฤดูฝนนี่แฮ่งสิงามกว่านี่ มันสีเขียวแน่ไปแซกมันก็สีเขียวนี่มันเป็นฤดูแล้งแน่ มันบ่มีฝนบ่มีอิหยัง เดี๋ยวเฮานี่เฮาเฮาสิปีนให้เบิ่งใหม่
น้อยถ่ายรูปให้ดูหน่อย
เห็นบ่ มีแต่ภูอ้อมๆแนมด้วยตาเปล่ามันแฮ่งสีงามกว่านี้ได้แต่เฮาถ่ายผ่านกล้องก็สิบ่อยากปานใดเนาะมันอยาก drop ลงความงาม มันเป็นภูเป็นภูซ้อนกันอากาศดีอากาศดี บ่ร้อน มันเย็น แน่เขาอาแดกแหละ
สเตย์บ้านนี่สบเอ่อสบายในบรรยากาศเนาะ
เออบรรยากาศสบายเต้ซ้ำนี่จะว่าเขาเต้บานทั้งร้านก็สบายเนาะบรรยากาศสบายเอาจะหน่อยแม่นที่เดินทางออกไปต่อเดี๋ยวสิถ่ายรูปถ่ายห้อยก่อนเนาะเดี๋ยวจังสิถ่ายบอลผู้กับล่างให้เบิ่งอีกเดี๋ยวสิปิดรวยถ่ายวิว
โอ้โคตรงามเลยเว้ย
ข่อยขอย้อนยากมันสีเขียวนะขอว่า
เนาะ
งามงามงาม
จับกันสั่น จับเต็มกล่อง
ไปกันยังไง
โอ้ยเจ๊จะได้หน่อยเออลงเลย
เพราะว่า
มาถ่ายมาเลย
บ่เห็นเลยบ่เห็นบ่เห็น
ครับ
คือว่าบ่เห็นนะพอเขาเอาผ้าห่มลงเบิดแล้วเขาก็เช็คเบิ่งบ่เห็นมีหยังเลย
มีเพื่อนไหม โอ้ยอยู่มันมีแต่เนาะมันมีเพื่อนคนซื้อเดี๋ยวนี้
บ่แม่นเก็บยัดใส่บ่แม่นกูดเก็บยัดใส่กระเป๋าแล้วบ่
เฉพาะบริยานยังอยากจะ เอ บี เอส ขึ้นมาแต่เอ กา เอ บี เอส ขึ้นนี่โอ้ยไทยกันสั่น แล้วมันเบรกแตกเลย
อยากได้ทำ
มันเป็นอีหยัง
อย่าปรุง
หลังจากรถที่มีปัญหาเนาะรถตู้ <laughs> คันทางหลังมีปัญหาเขาก็ขอมาถ่ายรูปก่อนซะ
คิวยังวะ
คิ้วเบรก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 รถ
ของแนวนี้เขาบ่มัก
อ่าเฮากับเบิ่งวิวเนาะเฮาสิถ่ายวิวให้เบิ่งเนาะพี่น้องเนาะพี่หลังจากเดินทางไปหลวงพระบางวิวโอ้ขึ้นมาจากบ่อนค่ายทหารเนี่ยบ่อนเฮายืนอยู่หั่นแหละ
ไปขอน้ำเหรอ
คอหนัก
น้ำเขาร้ายแล้วเนาะอยู่หั่น
โอ้ยเป็นอ่าง
ซื้อตุ๊กซื้อตุ๊กแถมน้ำ ว้าว
อย่างไรเนาะแม่นคือวิวนี่เนาะงามอีหลีอู้ทะเลหมอกเด้เนาะเดี๋ยวเฮาจังสิยืนถ่ายรูปอยู่วันนี้แหละก็จังอันนี้ให้เบิ่งใหม่อีกบาทหนึงนี่อากาศก็เย็นสบายใจจีเจมเมื่อยบ่
โอ้ยว่าแต่
เสือคู่อีกเนาะที่จะมีแต่เสือคู่ป้ารถเย็นก็จะเอาหมอน้ำเขา
อ่า
เราหลากโอ้รถเราลงเหล็กหลากเหล็กขนาดนั้นมันเหาะ
มันสเมน
ดีแม่นคือวิวอยู่แถวทางไปกาซีเนาะ ทางกลับกาซีหรือว่าทางไปหลวงพระบางถ้าขี่ลงไปมันหลวงหลวงพระบาง
เฮ้ย ตัวไหนเส้นตัวไหน
ฮะ
เส้นไหน
เส้นลุ่มลงไปหลวงพระบางขึ้น ไปสัญญาบุรีแต่เส้นเมื่อนี่เป็นไปทางกาซี
กูลืม Apple Watch
อ่า
เอาเอาหน่องเนี่ยอันนึง
แล้วเฮาฮะ
สิลบสิลบ
แนว เฮาจังสีทายให้เบิ่งอีเนาะจังสิไปบนก็รถที่เฮาสิไปเสกรถขึ้นอีว่ามันเป็นจังเฮาจังไปเบิ่งนํกันรถมันเหาะ อะ มันขึ้นข่อยนะข่อยใกล้ข่อยยาวที่ข่อยโหได้โหตั้งทางสินเก่าอีก มีหลักฐานลงสองเอาเออ
เฮ้ย มามาป๊อปป๊อป
เอามา
ค่ะคือสิลอย
เอาน้ำไม่แม่น้ำ
โอ้บอกว่าอยู่ไป
ไหนคนที่สอง
ผมมีน้ำดอก
ไหนคนที่สอง
โอ้ มันสี่ใกล้หนึ่งนาทีนี่นะ
เอา
เอาแม่
เออ โอ้
โอเค
อ๋อโกแก่โกแก่บาซาบิ
สอง หนึ่งสองสามโอเค
เอาเอาบาซาบิเฮ็ดเฮ็ดเอาตายตายบักบักไล่พ้นออกบักไล่พ้นออกพ้นเกือบฟาดเอา
เอาเอาเอาไป ยาม
เอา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 
เอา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 เฮ้ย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 อย่าโกงอย่าโกงอย่าโกงมึงอย่าโกงอย่าโกง
เอาเอาไปใช่เอา
เออ
เอาไปใช่
เอออย่าอย่าค่ายอย่าค่ายเฮ้ยเกม
เกมแล้วเกมแล้วเกมแล้ว
เออค่ายแล้วค่ายแล้วค่ายแล้ว เกมแล้ว
โอ้แห้งอมว่ะ
เกมแล้ววิกปอม วิกปอม
ไม่ปอมอมไม่ยามไม่กูหอมยังไม่ยาม
วิกปอม กูซาทีมมาวิกปอม ขึ้นใส่มันขึ้นใส่หนามันเออสู้
เอาเอา เอา โอ้ตายจนแดงไอ้ซุปตายจนแดง
น้ำกระเบิดซะ
โอ้
น้ำเบิดกินแล้ว น้ำใส่รถเบิดแล้ว
เอา
วิกปอมมาไว้
ปอมไว้ละ
วิกปอมมาไว้แล้วพัว เอาไปแล้วกูแก่ออกเบิดเลยโอ้ยบาซาบีเฮ็ดแล้ว
มันหายใจว่าท่านไหนมันขึ้นมาเดียวงูเสือเอา
เนี่ยตาแดง
กูบอกกินยังวะ
ตาแดงตาแดงตาแดง
อ่าเกม
น้ำน้ำกินกระเบิด
ถ้าแบบนี้เออเอาเอาโซ่มันยังกินอยู่นะโซ่ยังกินอยู่นะ
โอ้โตแล้วนะเอาไปได้หาแสนโต
อ่าสำหรับเกมเกมนี้ก็เป็น
โหดเกินกิน
แม่ไอ้ครบกับกับโซ่นี่เสมอกันไอ้โซ่กับบิ๊กปอมเนี่ยมันแพ้ไปเนาะ
กินจนว่าน่ะเนาะดีแต่น้ำน้ำเบิดเนาะกูจีหัวควนมากขาดน้ำน้ำกินเบิด
ตอนนี้มันโดนเท่า
ก็ได้มีน้ำแต่น้ำกินเบิดโอ้ยจังฟังเลย อ่าเป็นท่อซิกอ่ารถแล้วเนาะความผ่อนกำลังเริ่มลงเลยก็จะเดินทางไปภูเก่าลักแหละที่จะจอดแพแวอยู่หุ่นเงี้ยๆยังทายเบิ่งอีกบัตรหนึงเนาะเจอกันอยู่ เอาเดินทางมาหอดอ่าบอลก็จุดชมวิวเลยเนาะ อยู่เอ่อ เขินยังวันนี่วะ
ภูแปดลัก
ภูเก่าลักภูแปดลักจากภูเก่าลัก
ลักวะ
เก่าลักภูเก่าลัก โอ้โหโอ้โหโอ้บ่เห็นยังเลยหมอกหมอกหมอกพูนฟิล์ม เดี๋ยวนอนจะหน่อยเนาะสิทางยางรอให้เบิ่งเนาะ อย่างน้อยเฮามาหอดเลย เพราะว่าบอลเฮายืนนี่ลมมันสิตีขึ้นมาหาเฮา มันมีเทิงหมอกเทิงอันนั้นเนาะเทิงหมอกเทิงฝุ่น พี เอ็ม ส่วนนี้อากาศมันก็บ่ค่อยดีปานใดในบ้านเฮา ถือว่าทั่วโลกแหละอากาศบ่ค่อยจะดีปานใดมันมีฝุ่น พี เอ็ม หลายเดือน แล้วก็มีไอหมอกไอหมอกฝุ่นก็ฝุ่น พี เอ็ม หั่นแหละ วิวอุ่นบ่บอลนี่ ข้างล่างโคตรดีเลยนะ เย็นเลยลมพัดเข้ามาเย็นเลยเย็นอากาศเย็น
หมอกบ่หรืออีหยังนี่
เทิงหมอกเทิงฝุ่นอยู่นำกัน
แม่น
แม่นเทิงหมอกเทิงฝุ่น พี เอ็ม อยู่นำกัน
แม่นะสิพากันลง
นี่นี่หมอกกำลังสิมาไอ้หมอกกำลังสิเคลื่อนมานะฮะ
ตอนนี้ก็มาหาจุด
หมอกกำลังสิเคลื่อนมาโอ้ย
เพราะว่า
นี่เป็นจุดชมวิวหนึ่งเลยนี่
ฟังมากับแทนไหนแหละเราก็มาพักที่นี่
เดี๋ยวจะถ่ายเบิ่งให้อีกเนาะ
ไม่เห็นอะไรเลยนอกจากฝุ่น พี เอ็ม
นี่หมอกหมอกหมอกกำลังเข้ามากัน
นี่นี่นี่วันนี้นี่งาม
อ่ะ หลังจากไปเล่นน้ำกันไล่ไล่ไล่ลา ไล่ลาพาปีแล้วกำลังสิมาถ่ายหูปรวบมือนี่อยู่นี่เนาะโอ้ ดินจนเมื่อยกำลังมาถ่ายหูปรวบมือนี่ แต่ไม่ถ่ายแล้วเขามันเสี่ยวเดินทางแล้วกลับไปเวียงจันทน์เหมือนเดิม ว่ารถมีปัญหาเนาะมาอ่าห่อบืนนักเหยียบนักอันตรายขึ้นค่อยเพราะว่าอยู่นี่มันสิพิเศษกว่าอยู่บ่อนอื่นเพราะมันข่อยยาว เป็นข่อยสั้นดึกซื้อขึ้นไปเลยมันสิเป็นหลายกิโลนะ ถ้ารถเหยียบเน็ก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 เขาเนี่ยมาไว้หัวน้ำปูม
โอเคเข้ามาเข้ามาเข้ามาทุกคนเข้ามา
ไม่ได้คอยเล็งหมอยเกินซ้อมบันหลอบแหละหมอยเกินซ้อมบันหลอบบ่ต้องลากแห้งๆจะน้อยเนาะเขาจะทายหูทั่วให้เบิ่งเนาะแต่ละคน ผ่าบรรยากาศทีมงานคนบุเคยใส่หมองเฮาหลาย มาหลายดี โอ้ลิขสิทธิ์กูว่าว่าจะ อ่าแล้วเขาจังสีทายหูรวดแล้วเขาจังสีนี่เนาะ เก็บภาพบรรยากาศวิวเนาะ
เออทุกคนเอาหนึ่งสองสาม
ยาเต้
ยังโอ้ยเด็กกระตุกบอกยังไงมาบังแฟนข่อย
นี่นี่ นี่มานี่ เว้ย จะบอก
เดี๋ยวเขาจังสีอันนั้นเนาะถ่ายหู
เพื่อนมาถ่ายรับละหาย
ปก เขาเองนี่แหละถ่ายหูลงนี่โกโปรเอาอัพลงตาหาอีกแล้ว